ครับวันนี้เราก็อยู่ที่เขาฉกรรจ์นะครับอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งจริงๆอย่างที่หลายๆท่านเห็นด้านหลังเนี่ยคือเขาฉกรรจ์นะครับก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับแล้วก็สามารถถ่ายรูปสวยๆได้แล้วก็แต่ที่สำคัญนะครับ ช่วงนี้ตั้งแต่ 28 พฤศจิกาไปถึง 7 ธันวาคมนะครับเรามีกิจกรรมดีๆคืองานบอลลูนนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกไฮไลท์ตัวหนึ่งนะครับที่จะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมงานโดยเฉพาะหลักๆเนี่ยที่ทท.สำนักงานนครนายกเราร่วมกับทางจังหวัดสระแก้วแล้วก็ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวทางสระแก้วนะครับ แล้วก็หลายๆพันธมิตรเครือข่ายนะครับอันนี้จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงที่อากาศกำลังเย็นสบายแบบตอนนี้ผมว่าหมดแสงเมื่อไหร่เนี่ยเริ่มลมหนาวจะเริ่มออกมาแล้วนะครับซึ่งไฮไลท์หลักๆก็จะมีเรื่องของบอลลูนนะครับอันนี้คือการโชว์แล้วก็ หลักๆน่าจะประมาณ 5-6 ลำนะพี่ที่จะโชว์ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปด้วยและมีโอกาสขึ้นบอลลูนนะครับ
ผมครับผม ครับผม ครับ
โดยเฉพาะหลัง 5 โมงเป็นต้นไปเนี่ย
ครับผมครับผม
นะครับนักท่องเที่ยวที่ต้องการก็สามารถที่จะติดต่อหรือประสานมาได้ซึ่งวันนี้เราก็น่าจะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของการนั่งบอลลูนชมวิวเขาของเขาฉกรรจ์แล้วก็บริเวณแหล่งท่องเที่ยวรอบๆแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของอาหารนะครับเราก็ยังมีอย่างบอกว่า เป็น music fest ด้วยนะครับมีอาหารการออกร้านค้าของดีของจังหวัดสระแก้วแล้วก็บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับอันเนี้ยมาแล้วไม่หิวอิ่มแน่นอนนะครับที่สำคัญก็จะอร่อยมากขึ้นเพราะมีดนตรีเพราะๆทุกวันนะครับมีดนตรีที่จะบรรเลงควบคู่กับลมเย็นๆแล้วก็
ครับผม ครับ ครับผม
ขุนเขาที่สูงสวยงามนะครับก็อยากฝากพี่เปิ้ลให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยว
ครับผม
งานนี้ครับพี่
ครับผม สวัสดีครับผมธนโชคเทียนรุ่งโรจน์นะครับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและบริการจังหวัดสระแก้วครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะวันนี้พี่ๆสื่อได้เข้ามาพื้นที่และที่สำคัญที่สุดนะครับ ช่วงนี้ 28-7 พฤศจิกาย28 พฤศจิกายนถึง 7 ธันวาเนี่ยเราจะมีงาน Balloon and Music Festival at เขาฉกรรจ์เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มีงานบอลลูนที่นี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะนำสื่อเข้าไปวันนี้ดู มุมมอง 360 องศาซึ่ง ไม่เคยมีมาก่อนนะครับเพราะบอลลูนเนี่ยครั้งแรกที่บอลลูนที่สามารถขึ้นไปถ่ายทำข้างบนได้เป็นครั้งแรกที่สำคัญที่สุดนะครับ งานเนี้ยเขาเริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงเลยครับไปจนถึงเที่ยงคืนทุกคืนเนี่ยมีดนตรีหลากหลายมีหลายรูปแบบทั้งลูกทุ่งหมอลำสตริงซึ่ง ชาวบ้าน เลือกเพื่อที่จะมาเที่ยวและที่สำคัญงานมีธงฟ้าในงานด้วยครับธงฟ้าราคาประหยัดแล้วครับธงฟ้ายังใช้คนละครึ่งได้ด้วยครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยโอ้พอมาเที่ยวงานนะครับได้ทั้งความสุขได้ทั้งสินค้าที่โอเคนะวันนี้ได้ช่วยในสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นสระแก้วเนี่ยได้รับผลกระทบจากการสู้รบบริเวณชายแดน7จังหวัดเนี่ย วันนี้บริษัทบุญรอดเวลิเวอรี่นะครับได้เอาคอนเสิร์ตมาลงให้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนวันนี้เราในนามสมาคมแล้วก็ททท.นครนายกเนี่ยได้ปรึกษาหารือกันว่าวันนี้เราจะทำแคมเปญต่างๆออกมาวันนี้ตอบรับดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าพักโรงแรมแล้วได้ส่วนลด200 บาททันทีโอ้โห โรงแรมที่นี่400ครับได้ลด200เหมือนได้ใช้คนละครึ่งเลยครับแล้วบางโรงแรมสามารถใช้คนละครึ่งได้ด้วยก็ ในรูปแบบของมันเนี่ยวันนี้การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีมากเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ยังมีเวลาครับถึงวันที่7นะครับดูในเพจได้เลยครับงานบอลลูนเขาฉกรรจ์ในตอนนี้ เมื่อวานทำพิธีเปิดไปนะครับ เป็นกระแสตอบรับที่ดีมาก ในโซเชียลต่างๆเนี่ยว่าทำให้มุมมองของคนที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยมองว่าเขาฉกรรจ์เนี่ยมันเป็น จุดหมายปลายทางเป็นแลนด์มาร์คและเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เราจะสามารถเขาเรียกว่าขยับขึ้นมาเพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทางเลือกเป็น unseen ตัวใหม่นะครับ